ครับ สวัสดีครับ ครับเมื่อนี้ นะครับ ได้กล้วยด่างมาใหม่นะครับ เบิ่งซอยกันนะครับ ว่ามันจะเป็น ด่างแท้หรือด่างเทียม แต่ว่าผมว่ามันงามนะครับ ผมไปเห็นมานะครับ เห็นมาสามต้นผมว่าเอามาต้นหนึ่งนะครับ คอยเอามานะครับ ผมยัน ใบมันหักนะครับต้นมันหักนะครับ ก็เลยเอามาลง นะครับให้พ่อพี่น้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งซอยเนี่ยว่ามันเป็น มันเป็นลายหินอ่อนบอนะครับ มันเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ นะครับ อีกใบหนึ่ง นะครับ มันจะเป็นด่าง นะครับ นะครับ ใบนี้ก็ นะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับ ผมว่ามันลายมันงามนะครับลายมันงามนะครับ ไปโผล่มาสองสามต้นนี่แหละนะครับ ผมมาตะขุดมานะครับ ผมว่าลายมันคล้ายๆลายหินอ่อนนะครับ ก็เลยเอามาให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับ มันด่าง มันด่างแถ่บอนะครับ งามอยู่นะครับ แต่ว่าผมว่าเออ ก็เลยขุดมาปลูกลองเบิ่งนะครับ ให้พ่อพี่น้องเบิ่งซอยกันนะครับ แต่ว่า สีกล่องบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่า เบิ่งข้างนอกนี่งามนะครับ มันเป็นคล้ายๆลายหินอ่อนนะครับ นะครับเบิ่งไกลๆนะครับเบิ่งไกลๆเบิ่งนะครับ มันมีเป็นลายลักษณะนี้นะครับ ครับ <coughs> ที่เป็นลาย นะครับลายชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่ากล่องผมมันบ่ค่อย อันนี้ปานใดนะครับ กล่องบ่ค่อยอันนี้ปานใดนะครับ มันเป็นลาย นะครับ ผมว่ามันลายงามอยู่นะครับ ครับผม มันเป็นลาย หินอ่อนหรือมันเป็น ว่าไอติมว่าไอศครีมคือเขาว่าอยู่บ่ครับ นะครับ งามอยู่นะครับ ผมว่าแต่ว่าผมขุดมาต้นหนึ่งนะครับ อีกสองต้นเดี๋ยวผมจะไปขุดมาปลูกให้เบิ่งอีกนะครับ ผมจะสิมาถ่ายเบิ่งอีกนะครับ อ่ะ ครับผมแต่ว่าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ มีหลายต้นอยู่ผมจะคอยเอามาลงให้เบิ่งนะครับเอามาคอมเมนต์นะครับ มาบอกผู้ที่มีความรู้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ